สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันยามบ่าย อากาศร้อนๆผมก็จะมา แบ่งปัน ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้มาแนะนำต้นหนุมานสานกายนะครับ หรือภาษาท้องถิ่นเขาเรียกว่าว่านอ้อยช้างนะครับ ก็ลักษณะของต้นหนุมานประสานกายนะครับ จะเป็นพันไม้พุ่งนะฮะ ที่มี ลำต้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสี่ เมตร ผิวของลำต้นค่อนข้างที่จะเรียบเกลี้ยงลักษณะของใบ ยอดอ่อนเป็นรูปวงรีอย่างนี้นะครับ หรือรูปใบหอกมีปลายเรียวแหลม โคนใบมีหูใบ ซึ่งติดอยู่กับก้าน นะครับส่วน ริมขอบเป็น คลื่นเล็กน้อย ใบจะกว้างประมาณ หนึ่งถึงสาม เซนติเมตรนะครับ พื้นผิวจะเรียบ เป็นมันนะฮะ เราทีนี้เรามาดูว่าประโยชน์ของหนุมานสานกายเนี่ยเขาใช้ทำอะไรกันบ้างนะฮะ ทั้งต้นนะฮะจะมีรสหอมเผ็ดปราบขมฝาดเล็กน้อยนะฮะสรรพคุณช่วยทำให้เลือดลมเดินสะดวกนะฮะ แล้วก็ ช่วยรักษาหอบหืดแพ้อากาศภูมิแพ้ช่วย เรื่องหลอดลมอักเสบ และ ช่วยเรื่องวัณโรคปอด ช่วย รักษาแผลในปากที่เกิดจากร้อนในโดยการรับประทานใบสด หนึ่งถึงสอง ใบมาเคี่ยวให้เคี้ยวให้ละเอียดและกลืนเช้าเย็นนะฮะ ยังไม่พอยังช่วยอาการอาเจียนเป็นเลือด และก็ใช้แก้พิษต่างๆได้นะฮะ ทั้งต้ม ต้นนะฮะยังใช้ต้มกับน้ำดื่มเพื่อรักษาโรคกระเพาะอาหารและลำไส้นะฮะ ยังไม่พอนะฮะยัง เวลาเรามีแผลสดนะเราสามารถเอาใบเนี่ยมาตำขยี้ขยี้ขยี้ แล้ว มาเคี้ยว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 แล้วก็ มาพอกสมานแผลช่วยห้ามเลือดแล้วก็แผลแห้งไวนะครับ ช่วยเรื่องการอักเสบบวมต่างๆช่วยแก้ช้ำในนะฮะ แล้วก็ ข้อที่ดีที่สุดคือหนุมานประสานกายเนี่ย จะช่วยแก้เส้นเลือดในสมองแตกทำให้ ช่วยให้การไม่เป็นอัมพาตช่วยกระจายเลือดลมให้ ที่จับเป็นก้อนๆหรือข้าง ภายในได้นะครับ ประโยชน์ของหนุมานสานกายยังมีมากมาย ยังมีบาง บางเผ่าพันธุ์หรือบาง คนบางกลุ่ม ยังสามารถ ที่จะใช้หนุมานประสานกาย โดยการไล่ยุง โดยการวิธีการ เตรียมทำน้ำมันทายุงก็นำใบ สมุนไพรหนุมานสานกายล้างให้สะอาดแล้วนำไปผึ่งให้แห้งจากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเท่านั้นนะฮะ แล้วก็เทน้ำมะพร้าวที่มีน้ำหนักเท่ากับตัวยาใส่ลงในกระทะแล้วไปตั้งไฟ ให้ร้อนจัดแล้วนำสมุนไพรที่เตรียมไว้ทอดไฟร้อนๆประมาณห้านาทีแล้วปิดหลังจากนั้นก็เอาช้อน กลั่นสมุนไพรออกแล้วกรองน้ำมันด้วยผ้าขาวบางที่สะอาดแล้วก็เอาน้ำมันมาทาก็สามารถกันยุงได้ป้องกันยุงกลางวันจะประมาณสองชั่วโมงนะฮะกลางคืนก็ได้นานถึงเจ็ดชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ เวลาเรารู้สึกเจ็บคอหรือครั่นเนื้อครั่นตัวเราก็เด็ดเอาใบมาสักหนึ่งช่อ เคี้ยวให้ละเอียดแล้วกลืนเอาแต่น้ำและคายกากทิ้งก็จะช่วยบรรเทาอาการได้ดีมากนะฮะลักษณะของหืดอาจจะต้องใช้ระยะเวลาทานติดต่อกันหลายวันหน่อยนะครับ ข้อ ข้อความข้อห้ามในการใช้สมุนไพรตัวนี้ครับห้ามใช้ในสมุนไพรนี้กับคนที่เป็นโรคหัวใจหรือคนที่มีไข้สูง หรือหญิงตั้งครรภ์หรือห้ามกินยานี้ในขณะกำลังเหนื่อยหรือขณะที่หัวใจเต้นเร็ว หลังการออกกำลังกายนะครับเพราะจะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นครับก็วันนี้ก็มาแนะนำพอสังเกตแค่นี้นะครับอ่าก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ